คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้อ่ะเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะไม่เคยถนอมน้ำใจคุณ หรือถนอมดูแลความรู้สึกคุณเลยอะค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะหันมาดูแลและถนอมนะคะ หัวจิตหัวใจของตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะได้รับโอกาสให้เป็นคนดูแลหัวใจคุณอีกสักครั้ง แล้วถ้าได้ได้รับโอกาสเนี่ยนะ เขาอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะคะ อืม I can sense you have a new one in your life. ฉันสามารถสัมผัสได้นะว่าเธอมีคนใหม่ในชีวิต อ่ะ งาน sense ก็มา นะคะ คุณอาจจะบังเอิญดูดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ บางทีคุณก็ดูดีเพื่อตัวเองอะค่ะ เออ เขาก็อาจจะคิดหรือถ้าไม่ได้แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็นอะนะ ก็อาจจะเป็นคนขี้หวงโดยนิสัยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีโหมดไม่น่ารักเวลาที่ไม่ค่อยถนอมน้ำใจคุณ อืม เขาอาจจะมีอะไรที่ แบบเขาอาจจะแบบมีอะไรที่ปิดบังคุณอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่พูดความรู้สึกจากใจที่แท้ทรู แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบว่าอยากจะลอกเปลือก ถอดหน้ากากออกวางมันลง และสื่อสารกับคุณแบบที่ไม่ต้องมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอีกแล้ว แต่เขาแต่คุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าเขาคงคิดว่าคุณน่ะรู้สึกว่าเขาคงไว้ใจไม่ได้แล้วสิใช่ไหมเพราะใครบางคนในที่เนี้ยอาจจะเคยปิดบังซ่อนเร้นจริง หรือเคยโกหกกันจริงๆ เคยไม่พูดความจริงทั้งหมดนะคะ ด้วยเป็นได้ อีกในหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะเคยเจอคนที่แบบ เออไม่จริงใจมาโดยตลอดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เขามาโดยตลอดมันมันก็เลยไม่ง่ายเหมือนกันที่เขาจะเปิดให้ใครทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีด้านที่พรางตัวเองอยู่เพื่อปกป้องตัวเอง เช่นกันเนาะ Your words of love always save me เขาบอกว่าคำพูดหวานๆของคุณ คำพูดที่เต็มไปด้วยความรัก และกำลังใจดีๆอ่ะ มันช่วยชีวิตเขาตลอดเลย คุณอาจจะคอย cheer up เขา เป็นกำลังใจให้เขานะคะ และทำให้เขาแบบมีแรง มีกำลังบางทีแบบต่อให้เขาท้อเขาก็รู้สึกว่ากลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งเนาะ <coughs> Sorry คุณเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็ใจดีกับเขาเนาะนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ ถ้าไม่ถนอมคนดีๆเงี้ยก็คงจะแย่นะคะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ สะดุดตาอะไรมากมายอะนะคะ ก็สวยนั่นแหละ ก็หล่อนั่นแหละ ก็ก็ดูดีในแบบของคุณ แต่ว่าที่นอกเหนือจากภาพลักษณ์ตรงนั้นน่ะ คือความจิตใจดีของคุณ ความใจดีของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่แสดงมันออกมาแล้วมันทัชเขา มันสัมผัสได้ถึงใจเขานะคะ แล้วมันก็ทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่ทำอะไรดีๆให้กับคุณเช่นกัน Last night I dream of you เมื่อคืนฉันฝันถึงเธอนะ ฉันคิดถึงเธอแล้วเธอล่ะ ฝันถึงฉันปะ เขาอาจบางคนอาจจะไม่เคยทุ่มเทหรืออาจจะทุ่มเทแหละแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรมากกว่านี้หรือคุณอาจจะเคยทุ่มเทกับเขามาโดยตลอดนะคะ อาจจะมีการให้และรับอย่างไม่เท่าเทียมนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นหน้าที่เขาแล้วที่เขารู้สึกว่าบางทีฉันก็ต้องทำเหมือนกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้หรือรักษาความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องแบบคอยแบบแบบต้องทุ่มเทให้ฝ่ายจนเยอะเกินมันต้องมันต้องดำเนินไปด้วยกันเคียงคู่กันเทียบเท่ากันนะคะ You still hold the key to my heart นะคะ จริงๆเขาเป็นคนค่อนข้างไม่เปิดใจให้ใครง่ายนะ แต่คุณคนเดียวค่ะ ที่อาจจะเจาะเข้าไปถึงใจเขาถึงความรู้สึกเขา และเป็นคนที่เขาแบบอนุญาตให้เข้าไปถึงกลางใจเขาได้เนาะ เออ นะคะ ค่อนข้างปิดนะคะ พอสมควรเลยพลังงานนี้ แต่ก็มองว่าในความค่อนข้างปิดเนี่ย เขาก็เปิดให้กับคุณนะ ไม่ ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวแหละนะคะ แต่บางคนก็แอบเปิดยากนิดนึงเหมือนกันนะ พอเปิดยากคุณก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ